มายัง ไป เกิน ดังวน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 อยู่เห็นไหม เห็นทุ่นไหม ทุ่นที่ไม่ใช่ทุ่นที่แตงโมเกาะนะ นี่ทุ่นทุ่นทุ่นลอยน้ำ ทุ่นเอ
ซ้ายมันพับซ้ายมันพับ
ทุ่นน้ำ ครับ โอ้หอยเยอะแยะเลยนี่
อืม
ดูที่หอยนี่ดูที่หอยดูหอยนี่
อืม
ป่ะ
อืม ฮะ บ่ เสียงน้ำไหลแล้ว เนี่ย
หอยเยอะแยะเลยนะ
อืม
เป็นยัง ไปเลย ไปดูบนโน่นน่ะเห็นไหม เอาตา ดูโน่นก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะปิดวาล์วนี่จะเปิดวาล์วโน่นก่อน มันต้องเปิดทีละวาล์ว
อืม อืม ไม่ใช้น้ำประปาเนี่ยน้ำ น้ำต่อจากมาต่อจากสระมา ต่อจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยน้ำแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย ต่อมาใส่ท่อไว้รดน้ำต้นไม้ แดดมันน้อยถ้าแดดแรงมันก็จะแรงตามแดด ก็ใช้ พลังแสงอาทิตย์ใส่แผงโซลาร์เซลล์ เนี่ยต่อน้ำขึ้นมาจากสระ นะนู่นนะนู่นนะแสดงทำ ต่อ
โอเคเยี่ยม มันไม่แดดมันจะถ้ามันแดดแรงนะใช่ไหมถ้าแดดแรงเห็นไหม ถ้าแดดแรงมันจะมันจะประมาณนี้ ทีนี้เราก็เปิดน้ำนี่เราก็ตัก ตักรดต้นไม้
อืม
พอตักรดต้นไม้แถวนี้จบแล้วก็ปิดวาล์วนี้ไปเปิดวาล์วนู้น ไล่ไล่ไล่ไปทีละทีละวาล์วทีละวาล์วทีละตัวไป
ต้นผักสะแมบ เนี่ย ผักขะแมกแก่หมดแล้ว ว่าจะมาเก็บไป บางพีหน่อยแก่หมดแล้วเนี่ยผักขะแมกเนี่ย ยอด แก่แล้ว อืม อืม สระ น้ำนู่นสระเขาฝั่งโน้นสระเขาของเขา อันนี้ของเรา ที่ปลูกกล้วยไว้เนี่ยของเราฝั่งโน้นอีก ป้าน้อย ป้าน้อยมาด้วย โอ้ไหลแรงเนี่ยโอ้น้ำ ถ้าแดดแรงมันจะพุ่งแรงเลย ดู โอ้ น้ำก็สะอาดนะถ้าเกิดว่า เราเปิดทิ้งไว้มันก็จะนอนก้น น้ำก็จะใส แสดง วางท่อเป็นจุดเป็นจุดไว้ เพื่อจะได้มารดน้ำต้นไม้ตักเอาใกล้ๆเอา เราก็จะ มาอีกจุดนี้จุดหนึ่งอีก จุดนี้จุดหนึ่ง มันก็ปิด ปิดตรงนั้นเต็มก็ปิดปิดแล้วเปิดตรงนี้ต่อ จุดนี้มันเหี่ยวแท้
เก็บที่เราจะไปหิ้วแล้ว
โอ้ มะม่วงเนี่ยมะม่วงเบาเนี่ยเนี่ย ปลูกไปกี่ปลูกปุ๊บติดปั๊บเลยเลย
น้อยได้หลังเฮือนก็กินต้นโต ไม่ได้กินซ้ำหมดปะ